สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับช่างโอ๋เหมือนเดิมนะครับ คือ อ่าเกิดปัญหามากเกี่ยวกับ ลูกค้านะครับ ที่เราไปติดตั้งจานให้แล้วนะครับ คือ อ่าเวลาลูกหลานหรือเด็กไปเล่นเล่นรีโมทนะครับ ก็อาจจะทำให้เครื่องของของจาน เครื่องรับของจานนะครับ อาจจะมีปัญหา หรือไปกดโดน แล้วก็ผู้ใหญ่มาดูแล้วก็ทำไม่เป็นนะครับ คือตัวหลักๆที่เจอมาบ่อยมากนะครับ ที่โทรมาถามนะครับ โทรมาถามหรือว่าให้ผมไปแก้ไขอย่างเงี้ย เวลาไป ก็ บางครั้งไปติดตั้งเป็นสิบกิโลอย่างนี้ก็ต้องไปแก้ให้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้อง เสียเวลานะครับ คือส่วนมากก็จะเจอ ปุ่ม จะเป็นปุ่ม ทีวีกับ Audio นะครับ
กดสามห้า
ทีวีกับ Audio คือก็ กล่อง กล่องรับสัญญาณเขาจะ ทำมาให้ดูได้ทั้งทีวีแล้วก็วิทยุนะครับ ก็ จะไปโดนปุ่มนี้นะส่วนใหญ่นะครับเราลองลองดู นี่นะครับ ถ้าโดนปุ่มนี้แล้วกดช่องไหนก็ก็จะไม่ไปเลยนะครับ กดช่องไหนก็จะไม่ไป มันก็บอกว่าไม่มีช่องรายการนะครับ ก็เกิดปัญหามากเลยนะครับ ตัวนี้ ก็วิธีแก้ปัญหาก็มากดกลับแค่กดปุ่มนี้กลับนะครับ นะครับผมก็จะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจอมาเยอะมากครับ ผู้ที่โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็ ให้ไปแก้ไขนะครับ <laughs> ที่เราติดตั้งติดตั้งไป บางคนก็บ่นด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดของช่างนะครับ จริงๆแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
เอสของผม คือต้องไปให้ทัน